สวัสดีวันสงกรานต์ครับ เรากำลังจะไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ถ้าคลิปนี้ได้ลงก็แสดงว่าเฮาได้พ้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้องปองไป เดี๋ยวเสียวบรรยากาศมาให้เบิง ถ้าได้พ้อเด้อพี่น้อง ว่าอีหยังจังไหนเราเจอกัน let's go โอเคครับทุกคนถึงแล้วพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะเบิ้งเบิ้งพุ่นพุ่นกล้องเบิ้งดูผู้ใหญ่บ้านยิ้มแป้นๆอยู่พี่น้องพุ่นอ่ะเดี๋ยวสิเขาพาเขาไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็น เอฟ ซี เบิร์ดครอบครัวเลย
สวัสดีไลฟ์สดด้วยกันนะครับ
เรียกว่าสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี เบิร์ดครอบครัวเลยเนี่ย
เส้นน้ำตา
ฟ้ามืดก็คงบ่นอนเห็นสอนตะเวนยังเศร้า สิโลกความหลังความเก่าให้โอกาสอ้ายเบิ่งใจ
ใจเขาเอาทำไอ้สิ่งก็เป็นคนไทย เราเพียลอยรักคนไทย สิ่งไทยมาไว้ โอ้ สวัสดีพี่น้องนะครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะคะ
สวัสดีมหาพรนะครับผมผู้รอเหลาเอาการนะครับผมโน้ใส่ ใส่ใส่เป็นหมันแต่เนาะ สิบ่หวานลงมาเนี่ย เออเออ ให้เธอจากวันที่มันพอดี เรื่องตาสาวนี้อย่าไปสนคำคนเมาเพื่อ ลูกพ่อ
รู้สึกมือสั่นเลยทุกคน รู้สึกมือสั่นเลย ของแท้ผู้ใหญ่บ้านได้คุยกับเพิ่นเมื่ออยู่เมื่อกี้นี่ ว่าสิเข้าไปในเมืองว่าสิเอารถคันใหญ่เข้าไปในออฟฟิศมันอยู่ขอนแก่นอยู่เมืองเก่าเด้อพี่น้อง